พี่อ้อย สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe แล้วก็ช่อง It's GOLF นะครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นเมนูชาเขียวใช่ไหมครับพี่อ้อย ชาเขียวสวัสดีครับ
ดีค่ะ
นี่เริ่มกันเลยกับเมนูชาเขียวนะครับ พี่อ้อยกลั่นให้แบบว่าใหม่ๆเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นออเดอร์ไว้เนาะพี่อ้อยเนาะ ออเดอร์สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ
สั่งเป็นอาทิตย์
อ๋อสั่งเป็นอาทิตย์
สั่งเป็นอาทิตย์ยาว
อืม ดีจังเลย มีสั่งเป็นอาทิตย์ ลูกค้าแบบว่า มาถึงแล้วก็รับเลยนะพี่อ้อยเนาะ ไม่ได้รอคิวนะครับ
ๆแล้วก็ไม่ไม่เสียเงินค่าโทรศัพท์ด้วยโทรสั่งทุกวันทุกวันประหยัด
<laughs> ประหยัดด้วยใช่ไหม
เอามาจ่ายค่าน้ำพี่อ้อยดิ
อ๋อ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับในการสั่งร้านพี่อ้อยแบบว่า ถ้าไม่อยากโทรก็มีไลน์ด้วยนะครับ ที่ไลน์อะไรนะ ไลน์พี่อ้อยชูก้าแคนหรือเปล่า
อ่า
นะครับ ชูก้าแคนตามด้วยรหัสอะไร จำได้ไหม
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้านะครับ ลอง search ได้นะฮะ หรือจะสนใจทักเข้ามาสอบถามพี่อ้อยก็ได้นะครับ ที่ไลน์ที่เพจ เพจนี้ก็ชื่อเพจ Coffee Cha Cafe นะครับ ลิงก์เข้าเพจนี้ผมมีให้นะครับ อยู่ใต้ อ่า อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เป็นลิงก์เข้าเพจโดยตรงเลยเนาะพี่อ้อย พี่อ้อยก็จะเข้าไปตอบนะครับ
อ่า
ถ้าแกแบบว่างๆนะครับ อือหือ สีชาเขียว โดนใจจริงๆ นี่ชาเขียวทั้งสองแก้วเลยนะครับ ด้านนู้นก็ชาเขียว เดี๋ยวผมต้องดึงออกกว้างๆหน่อย เพราะว่าพี่อ้อยทำลายมุมนะครับ จะได้ครบทุกเครื่องดื่ม โฟกัสเป็นอันนี้ไม่ได้ โฟกัสบางจุดเดี๋ยวไม่ ไม่ได้ทั้งหมดเนาะ ดูสีชาเขียวน่าทานมากๆเลย
อากาศเริ่มดีแล้วนะคะ
เริ่มดีแล้วเนาะ
เริ่มไม่หนาวมากแล้ว
อืม
เริ่มขายสบายสบาย
สองสามวันเรียกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาดีกว่าอย่าว่าสองสามวัน เย็นมากนะครับ เรียกว่าอากาศเย็นไปเลย
แทบไม่ไหว
หนาว ใช่
ตักน้ำแข็งนี่มือแข็งเลยนะคะ
คือลูกค้าพี่อ้อยนี่ก็ สั่งทานได้นะครับ เมนูปั่นด้วยนะครับ <laughs> ช่วงหน้าหนาวขายดีเป็นเมนูปั่นนะครับ
น่าจะฟินๆเนาะ
อืม
เวลากิน
คนชอบอะเนาะคนชอบก็ต้องแบบ ต้องกินได้ตลอดด้วย แล้วก็อร่อยอร่อยด้วยนะครับของพี่อ้อย
อันนี้ก็ปั่นเลยจ้า
เมนูปั่น
หวานหอม
สีสวยจริงๆพี่อ้อย
ดูดฟินๆไปเลย
โอ้โห สีชาเขียวไหม
แต่พี่อ้อยเห็นในไอ้นี่มันจะสีจืดไปนิดแต่สีจริงอะสีสดกว่านะ
สีในอุปกรณ์ผมใช่ไหม
ใช่
อืม สีสวยมากๆเลยนะครับ จริงดูสิ เนี่ย
อีกสักแก้ว
แก้วนี้สามสิบบาทนะครับชาเขียวน่าทานมากเลย
ใส่เครื่องแน่นๆ สังเกตได้นะคะ อากาศจะไม่เย็นมากละ การปั่นของพี่อ้อยมันจะ มันจะลื่นขึ้น หน้าหนาวนี้เทไม่ลงเลยนะ หน้าหนาวตอนพี่อ้อยจำได้ว่าตอนหน้าหนาวพี่อ้อยเทไม่ลง
<laughs>
ตอนนี้คือแบบมันนิ่งขึ้นแล้วอากาศดีละ
อืมดูใกล้ๆนะ สวยงาม
เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะคะ ชาเขียวปั่น เออมัน
นี่พี่อ้อยก็จะมีแบบฝาหลายแบบนะครับ มีฝาแบนฝาฮาร์ปแล้วก็ฝาโดมนะครับ อันนี้พี่อ้อยใช้เป็นฝาฮาร์ป แล้วแต่ แล้วแต่พี่อ้อยจะดีไซน์ แล้วแต่อารมณ์นะครับ บางวันแกก็ใช้ฝาโดมนะครับ
แต่ถ้าเด่นๆก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแยกเย็นแยกปั่น
อ๋อ ถ้าปั่นก็จะเป็นฮาร์ปเนาะพี่อ้อย แต่ถ้าเป็นปั่นแล้วใส่วิปครีมพี่อ้อยก็จะนู่นเลยใส่ฝาโดมนะครับ
เป็นโด มันจะมีรูให้ตักกินได้ ว่าปลาโดมมันจะรูใหญ่กว่า หน่อย
อืม
เสร็จแล้วนะจ๊ะรอลูกค้ามารับอ้า
นี่รอลูกค้ามารับนะครับ โอ้ อายความร้อนนี่อุ่นเลยพี่อ้อย
สบาย เหมือนอบ
<laughs> อุ่นมือเลยใช่ไหมครับ
เหมือนอบผิวเลย
นี่ฝาฝาที่พี่อ้อยใช้ฝาสีเขียวนี่นะครับ ก็คือขวดที่พี่อ้อยแบบว่าเอาไปรีไซเคิลนำกลับมาใช้นะครับ ก็คือขวดของชาเนสทีนั่นเองนะครับ พี่อ้อยใช้ขวดชาเนสทีหมด ก็เลยเอามาล้างนำมาใช้เป็นใส่วัตถุดิบได้นะครับ พวกเนสกาแฟพวกผงนมสดอะไรอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะทุกคน
เขาเลิกผลิตแล้วนะครับ ขวดแบบนี้เขาน่าจะเป็นขวดแบบใหม่แล้วนะพี่อ้อยเนาะขวดแก้ว
ใช่
ขวดนี้ก็ โอ้กี่ปีย้อนหลังได้พี่อ้อยพี่อ้อยว่า
อุ้ยนานอยู่นะ
เท่าไหร่นะ
หลายปีอยู่ค่ะห้าปีเพราะตั้งแต่พี่อ้อยเริ่มขายแรกๆอ่ะ
อืม ใช่
ลูกค้าเขามาถามชาเนตทีพี่อ้อยก็เลย ลองไปซื้อมาชง ตอนนั้นลูกค้าติดชาเนตที
สมัยก่อนใช่ไหม
ใช่
พี่อ้อยทำชาเนสทีได้อร่อยมากนะครับ ผมเคยชิมแล้ว
แล้วแต่คนติดเนาะแรกๆมันเป็นเหมือนกลิ่นนะ มันกลิ่นอะไรนะ พี่กอตอนนั้นพี่กอบอกอยู่มันเหมือนกลิ่นนมบูด
ผมอ่าใช่แต่ก่อนอ่ะผมไม่เคยกินไง เขาถ้าถ้าเรียกตามง่ายๆก็คือชาผสมกาแฟใช่ไหมพี่อ้อย ผมเรียกถูกไหม
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
มันจะเป็นกลิ่นเหมือนนมบูดแล้วทีนี้ แต่ถ้ากินไปกินมามันอร่อย
อืม
มันอร่อย นะคะ
มาครับกับเมนูวันนี้คืออะไรพี่อ้อย
กาแฟโบราณสาม
โอ้โหกาแฟโบราณนะครับสามแก้วเลย เป็นออเดอร์จาก ไลน์อีกแล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะ
นะครับ จาก ไลน์ Sugar Cane เจ็ดแปดเก้านะครับ สั่งล่วงหน้าได้นะครับ
ช่วงนี้เบอร์เดิมพี่อ้อยมีปัญหานะคะทุกคน
อ๋อ
ยังไงก็ ทักโทรมาเบอร์ใหม่ที่ให้ไปนะคะ หรือถ้าหรือโทรมาทางเพจก็ได้นะ เพราะว่าตอนเช้าพี่อ้อยเปิด เปิดเพจอยู่
ผมโคตรหอมกลิ่นกาแฟเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> สามแก้วนะครับ พี่ๆหอมมากนะครับ
เดี๋ยวต้องเคลียร์แก้ว เพราะว่า กาแฟโบราณแบบนี้มันจะติดแก้วนะคะ ถ้าเอาไว้นานมันจะติดเหนิบเลย <laughs> เพราะว่านี่แหละเหตุผลที่เขาให้ผ่านถุงกรองไอ้ตัวกาแฟโบราณตัวนี้ ติดแก้วหนักมาก เดี๋ยวพี่อ้อยดูก่อนว่าลูกค้าสั่งหวานหน่อยหรือเปล่า
<laughs> ต้องเช็ค
บางทีก็เพื่อความละเอียดนะคะ กาแฟโบราณสามแยกถุง แสดงว่าหวานปกติ
ร้านด้วยกะปิกระปุกขายป่ะ ฮะ
นมเหนืดอีกแล้วนะคะ
อากาศ อากาศหนาว อากาศเย็น นมก็เลยหนืด
นม
<laughs> นมข้นหวานนะ
นมเนิร์ด ทำให้ช้อนแห้ง
เออ อย่างหนึ่งนะครับ พี่อ้อยควรระมัดระวังเนาะ พี่อ้อยจะเรื่องเรื่องช้อนเนี่ยต้องแห้งนะครับ
เรื่อง
เวลาตักน้ำตาล
ไม่งั้นมันจะติด มันจะเกาะ
มันจะเกาะกันในกระปุกนะครับ โอ้ สีน้ำสีกาแฟ
ตากล้องสลบอีกแล้วนะคะกับสีกาแฟ
สวยมาก
อันนี้แยกน้ำนะจ๊ะ
ผมชอบสีเครื่องดื่มที่เป็นแบบนี้แหละพี่อ้อย เครื่องดื่มกาแฟที่แบบสีเข้มๆดุๆแบบเนี้ยครับ
ใช่ไหม
อันนี้เป็นเมนูแยกน้ำนะครับ
หอมฟินมาก
ทั้งสามแก้วเลย ใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ ก็เลยไม่ได้ดูที่แก้วพี่อ้อยเลย
<laughs>
สีสวยมาก ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วแล้วนะ
ดูครับนี่พี่อ้อย ตั้งไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับ อากาศเย็นมาก รอลูกค้ามารับ ถ้าอากาศร้อนนี่พี่อ้อยจะไปแช่ไว้ในถังฟิตนะครับ
มีถังไอติมค่ะ
ในถังไอติมบ้างนะครับ ถังน้ำแข็งบ้างนะครับ แช่รอ
หอมมาก สปีดแล้วนะคะ ออเดอร์เข้าแล้ว
ลูกค้ามารับแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวไปแช่ให้ลูกค้าก่อนนะคะ
เดี๋ยวไปแช่ลูกค้านะครับ มาต่อกันเลยกับเมนูกาแฟสดนะครับ
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่ โอ้โห เครื่องเหมือนร้อนมากเลยนะครับ
วันนี้อากาศดีนะคะ พี่อ้อยชอบมาก แม่
ไม่ได้ยินเสียงนกอยู่ข้างร้านนานแล้วเนาะ
ใช่
ปกติอะตอนจะได้ยินเสียงนกแบบจิ๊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 บ
มันหนาวนกก็ไม่กล้าบินนะ
<laughs> ปีกแข็งนะ
ปีกแข็งนะ
ไม่ได้ยินเสียงนกจิ๊บจิ๊บจิ๊บนานละ อืม หอมเลยนะครับ คาปูชิโน่ โอ้โห เห็นไหมครับ นี่นี่เป็นครีม่า แล้วก็ ชั้น body แล้วก็ชั้นล่างสุดนะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ศัพท์เขา พี่อ้อยเทนมลงไปเมื่อกี้นะครับ หมดเลยว่าจะให้แบบว่าพี่ๆดูซะหน่อย
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
พี่อ้อยต้องรีบ นี่หลายท่านบอกว่าเอาเครื่องนี้ทำฟองนมนี่สวย จัดเลยนะครับ แล้วแต่ความสะดวกเรานะครับ บางท่านก็
หมดไปหลายล็อตแล้วนะคะ ทุกคนบอกว่าใช้ดีมากแรงและก็ทน
บางท่านก็สะดวกแบบเป็นปั๊มเนาะ ฟองนมนะครับ
แนะนำว่าเวลาเก็บพยายามอย่าอย่าเอานอนนะคะ
ต้อง ต้องตั้งไว้อย่างนี้เหรอ
หาโหลก็ได้ใช่หาโหลตั้งไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องรอหรอก
อ๋อ ครับ โอ้โห สีสวยมากนะครับ คาปูชิโน่
คอฟฟี่ชาคาเฟ่
Coffee Cha Cafe นะครับ เป็นชื่อร้านพี่อ้อยเลยนะครับ นี่ พี่อ้อยหันด้านนู้นมา พี่ๆดูหน่อย
เอาตากล้องน่าจะชอ่บด้านนี้ใช่ไหม
นี Coffee Cha Cafe นะครับ มีเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ชื่อเพจให้กดติดตามด้วยนะครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ รอลูกค้ามารับ
ใส่ฟองนมเข้าไปน่าทานมากเลยพี่อ้อย ครับ แก้วนี้สามสิบเนาะ
จ้า
เดี๋ยวรอเสิร์ฟลูกค้านะครับ
เดี๋ยวหมดหนาวนี้เดี๋ยวพี่อ้อยจะทำกินเองทุกวันเลย ปกติก็จะกินทุกวันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวในช่วงนี้จะเป็นกาแฟร้อน
อ๋อ <laughs> ครับ
แม่เพิ่นมาให้พันนี้มาให้กันก่อนเลยค่ะ อันนี้เลยก็ได้ค่ะ อันเดียวกัน สามสิบบาทได้ คุณค่ะ ต่อไปเลย
ต่อไปเลยเป็น
คาปูชิโน่เหมือนเดิมจ้ะ
คาปูชิโน่เหมือนเดิมนะครับ ฟินน่าดูเนาะเวลา เวลาน้ำกาแฟเขาไหลอ่ะ
ใช่
กัน โอ้เกียร์ขันสวยมาก
สวยไหม อันนี้ใช้ได้หลายแบบนะคะ ซื้อเครื่องเดียวคุ้มมาก
ชงก็ได้ ต่างฟองนมก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าประหมุนใส่ตรงนี้ก็จะทำให้ส่วนผสมละลายเข้ากันเร็วมากขึ้นนะประหยัดเวลาด้วย
ใครไม่ชอบให้มันเป็นฟองก็แค่ปั่นๆให้มันนัวๆก็พอนะคะ ส่วนถ้าใครชอบเป็นฟองก็หาแก้วใหญ่ๆมาปั่น แก้วที่แบบว่าเราปั่นยังไงมันก็ไม่ล้นน่ะ พี่อ้อยก็จะหาอยู่สักวัน พี่อ้อยอยากได้แบบเป็นฟองเต็มแก้วล้นแก้ว ฟองนมสวยมากทุกคน ตากล้องชอบฝั่งนี้
นิ่มดี
พี่อ้อยชอบอีกฝั่งหนึ่ง
หน้าตาดีมากเลยครับคาปูชิโน่ สามสิบบาทเท่านั้นนะครับ
สามสิบบาทจ้า
อืมกลิ่นหอมมากเลยนะครับชาเย็น
ขึ้นจมูกเลย
แดดมันเล็ดลอดเข้ามาส่องร้านพี่อ้อย ผ้าปกแดด
เดี๋ยวจะจัดการมันละ
<laughs> ผ้าปกแดดปลิวขึ้นนะครับ แดดเลยส่องเข้ามา นี่มีเมนูอะไรบ้างพี่อ้อย
กาแฟเย็นกับชาเย็น
กาแฟเย็นแล้วก็ชาเย็นนะครับ เนสกาแฟ
เนี่ย หยดรุบลงไป อ่า อุ้ย นี่ มีหลายคนถามว่าพี่อ้อยทำยังไงถึงไม่หกหกนะคะทุกคน บางทีก็หกค่ะ แต่บางทีเราก็ เหมือนกะกะมันได้มันก็ไม่หก ชาเย็นหอมๆนะคะ
สีสวยๆเลยพี่อ้อย สวยมากเลยนะครับ สีชา
น่ากินเนาะ
น่ากินมาก โอ้โห
เมื่อเช้าลูกค้าบอก พี่ใส่ฟองนมเยอะๆเลยชอบมาก
อืม มีขอด้วยใช่ไหม <laughs> ขอฟองนม
อันนี้เอาน้ำแข็งออกจากขอบแก้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะซึมลง
นี่ครับ
เดี๋ยวน้ำ
สีชาเย็น ชาไทย
เริ่มร้อนแล้วอ่ะพี่อ้อยดีใจมาก อยู่ยากนะคะ แต่ว่าน้ำเรามันจะ ดีอย่างเสียอย่างเนาะ ร้อน
อื้อหือมีกาแฟแล้วก็ชาเย็นนะครับ แก้วละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ
ถุงพี่อ้อยหมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวไปเอาถุงใหม่ก่อน
ต่อไปเป็นนมสดเย็นหวานน้อยนะครับ บอกเลยว่าเมนูนมสดพี่อ้อยนี่ชอบมากนะครับ ผมเนี่ยชอบส่วนตัวเลยนะครับ
ไม่ใช่ใครนะ
<laughs> ลูกค้านี่ผมไม่รู้นะครับ แต่ผมชอบมากเมนูนี้ เพราะว่า ยังไงล่ะกินทุกวันเลยนะครับ เมนูนมสดเย็น ตอนเช้าๆผมก็จะ แวบมากินนะนั่นนะพี่อ้อย นมสดร้อนน่ะ อร่อยมากนะครับ นี่นมสด นมสดเย็นหวานน้อยสองแก้วพี่อ้อยจะสตรีมก่อนนะครับอ๋อกลิ่นหอมมันอ่อนขึ้นมาเลยนะครับ
หอมนม
ใช่ครับ นมโคสด เท่ากันแน่นอนใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่
เพราะพี่อ้อยมี มีเส้นตวงให้ข้างแก้ว
มีหวานน้อยนะคะ เพิ่มความมันนิดนึง เสร็จแล้ว
เมนูนมสดนี้พี่อ้อยก็เคยให้คลิปเกี่ยวกับการสอนสูตรวิธีการ ทำเมนูนี้ไว้แล้วนะครับ
ทำง่ายแต่อร่อย
ทำง่ายแต่อร่อยนะครับ คือจะชูรสชาติของวัตถุดิบนั้นขึ้นเลยนะครับ ขาวจั่วเลย ลำบากแก้วพี่อ้อยเลยเมนูขาวๆเนี่ย ไม่เห็นสกรีนเลยนะครับพี่อ้อย
ขาวนวลน่ากินไปเลยค่ะ
<laughs> ดูครับ
เมนูนี้
หายไปแล้ว สกรีนสีขาวด้วยเนี่ย ต้องแบบเพ่งเล็งเอาถึงจะอ่านได้
ขาวนวลหน้าเจี๊ยะ
พี่อ้อยสั่งแก้วแบบใหม่ไปหรือยังพี่อ้อยเห็นว่าใกล้จะหมดหรือออกแบบไว้แล้ว
ไม่มีแบบใหม่แล้วนะคะ ก็จะใช้อย่างนี้ไปตลอด
อ๋อ ไม่ออกแบบแล้วใช่ไหม
สั่ง ออกแบบใหม่ไม่ได้ค่ะ มันเสียค่าออกแบบใหม่อีกตั้งห้าร้อยเนี่ย
อืมอ๋อ
พี่อ้อยจะเหลือกำไรไหมล่ะ
ก็คือประมาณว่าที่ร้านเขาก็พิมพ์แบบนี้ไว้พี่อ้อยไว้แล้วเนาะ
ใช
ค่าตัด
่
แต่พี่อ้อยนี่ออกแบบเองเลยนะครับ ให้ร้านเขาตัดพิมพ์ให้ เสร็จแล้วอันนี้แก้วละกี่บาทพี่อ้อย
พอใจแล้วแค่นี้ ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้าบาทนะครับ
แค่นี้เอง
นมสด ไปส่งนะครับ อืมหอมกลิ่นกาแฟที่พี่อ้อยบดมา
แค่ได้กลิ่นก็ฟินแล้ว
นี่เป็นเมนูอะไรพี่อ้อยครับ
กาแฟสดเย็น
กาแฟสดเย็น
กับคาปูชิโน่เลย แต่จะทำแต่จะเพิ่มนมเข้ามานิด
อืม อืมหอม หอมจริงๆนะครับอยู่ใกล้ๆกาแฟ
อร่อยหวานมันนะคะ มีหลายคนมา มาซื้อเมล็ดกาแฟกับพี่อ้อยแล้วเอาไปบอกหอมมาก หอมตั้งแต่อยู่ในกล่อง
หอมทะลุกล่อง
ไปรษณีย์ หอมตั้งแต่อยู่ในกล่องไปรษณีย์ อุ๊ยแม่ รุนแรง สดแก้วละสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ อร่อยหอมๆเลย
เสร็จแล้วนะครับ
ฟองนมเยอะ
ครับก็ครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF แล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ